มาร์ตินคิด มองหาใครที่เคยเดินทางตามเส้นทางนั้นมาแล้ว หรือถามใครที่กำลังกลับมาจากเส้นทางที่คุณอยากจะเดินไป ถามไปว่าคุณทำได้อย่างไร เอาตนเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีใครกำลังทำในสิ่งที่คุณอยากทำ เปิดรับข้อมูลอันสร้างแรงบันดาลใจจำนวนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ดี วี ดี หรือ ซี ดี เพราะเวลาที่ทำอย่างนั้น คุณก็กำลังคิดด้วยความคิดของคนผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เลน บิสลี คุณต้องชัดเจนนะ ความชัดเจนคือสิ่งที่ให้พลังคุณ หาเวลาเพื่อทำให้สิ่งที่คุณต้องการชัดเจน จากนั้นก็เริ่มก้าวตรงไปสู่สิ่งที่ต้องการ แต่ถ้าไม่รู้ว่าตนเองต้องการอะไร คุณก็ปล่อยให้ชีวิตพาไป ฉันไม่เคยยอมให้ชีวิตมาบงการตนเองเลย จอห์น พอล เด โชเลีย ถ้าคุณกำลังฝันถึงอะไรแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้เขียนสิ่งที่คุณต้องการทำให้สำเร็จ แล้วใช่สิ่งที่คุณเขียนวางไว้ตรงหน้าเวลาคุณตื่นขึ้นในตอนเช้า อย่างไรก็ตามหากมุ่งความสนใจไปที่สิ่งนั้น จิตก็จะพาคุณไปยังทิศทางนั้น สิ่งใดก็ตามที่จิตเข้าใจและเชื่อมั่น ย่อมจะประสบความสำเร็จ ยิ่งคุณมีอะไรอยู่ในจิตใจมากเพียงไหน สิ่งนั้นก็จะบังเกิดขึ้นมากเพียงนั้น พีท แคโรล ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ สำหรับผม เป็นเรื่องชัดเจนมากกว่า นี่คือการตัดสินใจด้วยสติ ถึงสิ่งที่คุณต้องการทำให้สำเร็จ หรือสิ่งที่ต้องการจะเป็น นี่คือมโนภาพที่เริ่มก่อรูปเป็นอะไรก็ตามที่พลังต่างๆ ซึ่งอยู่ในจักรวาล ช่วยเราสร้างสรรค์สิ่งที่เราต้องการ แม้ยังไม่รู้ว่าความฝันของคุณคืออะไร ก็มีบางอย่างที่คุณทำได้ เดี๋ยวนี้เพื่อจะได้เร่งให้ความฝันปรากฏเป็นรูปร่าง ทำอะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุด แม้จะรู้ว่าอยากได้งานที่แตกต่างจากที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เหลือเกิน ก็จงใส่ใจกับงานที่ทำอยู่ในปัจจุบัน และทำให้ดีที่สุด ด้วยการทำเช่นนี้คุณก็ยิ่งใหญ่กว่างานที่กำลังทำอยู่จริงๆ และเมื่อถึงเวลาประตูเปิดเพื่อนำคุณเข้าไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมลงตัวตามความฝัน และแฮมิลตัน คุณค่าที่แม่ปลูกฝังไว้ในตัวฉันก็คือ เมื่อทำอะไรไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จงทำให้สุดความสามารถ ถ้าเป็นคนกวาดถนนก็จงกวาดถนนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ จอห์น พรอเดโชเรีย ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องที่ว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ แต่เป็นว่าคุณทำในสิ่งที่ทำอยู่ได้ดีแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นภารโรง นักธุรกิจหรือนักบิน สิ่งที่คุณทำและคุณทำได้ดีแค่ไหนเป็นตัวบอกว่าคุณสำเร็จแค่ไหน ความฝันอันยิ่งใหญ่และความฝันเล็กๆ อนาตาเซีย โซอาเร มีความฝันเล็กๆก็ไม่ผิดอะไร ความฝันใหญ่ๆให้คนที่เต็มใจจะเสี่ยงทุกอย่างที่มีในชีวิตด้วยสติเขาทำไป มีทั้งความฝันเล็กๆ ความฝันใหญ่ๆ และกระทั่งความฝันที่อาจดูเพี้ยน ซึ่งต้องอาศัยบุคลิกแบบหนึ่งที่ฝันจนเพี้ยนแบบนั้นได้ ไมเคิล แอคตัน สมิธ คนส่วนใหญ่ไม่มีความฝันยิ่งใหญ่อะไรในชีวิต เพราะคนเหล่านี้ไม่มีความมั่นใจ คิดแต่ว่าเรื่องน่าตื่นเต้นคงต้องให้คนอื่นเขาทำไป แต่การมีความฝันอันยิ่งใหญ่นั้นสำคัญ และทำให้ชีวิตน่าตื่นเต้น ถ้าคุณไม่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ ความฝันอันยิ่งใหญ่นั้นก็จะเป็นจริงไม่ได้ อนาตาเซีย โซอาเร เราต้องเข้าใจว่าต้องให้เพื่อได้มากแค่ไหน ทุกสิ่งในชีวิตก็คล้ายบัญชีธนาคาร คุณใส่ไปเท่าไหร่ก็จะได้ออกมาเท่านั้น อย่าใส่น้อยแล้วคาดหวังจะได้เยอะเรื่องนั้นไม่เกิดขึ้นหรอก บางคนอาจเริ่มด้วยความฝันอันยิ่งใหญ่จริงๆ ขณะที่บางคนอาจเริ่มด้วยความฝันเล็กๆ ที่กลายเป็นใหญ่ขึ้นกว่าที่ตนคาด ชีวิตดูจะเรียกหาเราไปสู่ความฝันที่มีขนาดพอที่เราจะรับมือไหวในช่วงเวลานั้น จี เอ็ม ราว ความฝันเล็กๆก็เหมือนชิ้นส่วนของเกม ความฝันเล็กๆก็เหมือนชิ้นส่วนของเกมปริศนา จะเปิดออกสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ในขั้นต้น จะทำให้ความฝันนั้นเท่ากันก็ออกจะยาก แต่เป็นเรื่องสำคัญที่ควรรู้ว่า มหาตมะคานธีไม่เคยเริ่มด้วยความฝันอันยิ่งใหญ่เลย ท่านแค่ผลักดันข้อจำกัดในสิ่งที่ท่านต้องการให้เกิดขึ้น แล้วใช่เลยสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เกิดขึ้น เมื่อคุณพบความฝันแล้วทำให้เป็นจริง ความฝันที่เล็กน้อยกว่าอื่นๆที่คุณมีในชีวิตก็จะเป็นจริงด้วย เมื่อตอนอยู่ในวัยยี่สิบ ความฝันหนึ่งของฉันคือได้ไปใช้ชีวิตในประเทศอื่น ฉันอยากได้การผจญภัยและความท้าทายในชีวิต และความท้าทายในการใช้ชีวิต ในประเทศที่ตนไม่เคยคุ้นเคย และได้ประสบการณ์ความตื่นเต้นของวัฒนธรรมที่แตกต่างไปจากที่เคยรู้จัก เมื่อความฝันเรื่อง The Secret เป็นจริง งานก็ทำให้ฉันได้ย้ายจากออสเตรเลียไปสหรัฐอเมริกา ดังนั้นความฝันที่เคยพับเก็บไปจึงกลายเป็นความจริงในเวลาเดียวกับที่ความฝันอันยิ่งใหญ่สำเร็จ ความฝันต่างๆจะเชื่อมติดกัน พอความฝันหนึ่งสำเร็จที่เหลือทั้งหมดก็ตามมา ไม่ว่าคุณจะพบความฝันของตนหรือไม่รู้เลยว่าความฝันคืออะไร มีคำแนะนำง่ายๆอยู่หนึ่งอย่างคือ ถ้าตามความฝันไป ก็จะนำคุณไปสู่ความฝันอย่างไม่ต้องสงสัยเลย